อ่ะลงเลย <coughs> วีระคาร์เซอร์วิสครับ ลงมาแล้ว Honda City เกียร์ CVT นะครับ อาการกระตุกกระชากวิ่งเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับนี่ยกมาจาก ปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์นะครับ จะจัดการให้งานด่วนงานไวด่วนพิเศษครับวันเดียวเสร็จนะ overhaul เกียร์นะครับคันนี้ overhaul ซ่อมทั้งใบเลยนะครับ เนื่องจากมีโค้ดมากมายนะครับ กระตุกกระชากวิ่งเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ งานด่วนงานไวด่วนพิเศษนะครับวันเดียวเสร็จเลยนะ นะครับ อันนี้ด่วนพิเศษจริงๆนะครับ Honda City เกียร์ CVT นะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ เอาไว้บนถาดใหญ่นะ ด่วนพิเศษนะวันนี้นะครับ วันเดียวเสร็จนะครับ วันเดียวเสร็จ นะครับ ที่นี่งานก็ด่วนจริงๆนะ อะไรพร้อมนะครับ บุคลากรพร้อมนะครับซ่อมได้ทุกอาการนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะที่นี่วันเดียวเสร็จนะครับ บางที่บอกเป็นไปไม่ได้ ที่นี้เป็นไปแล้วครับนะครับซ่อมเกียร์นะ overhaul เกียร์นะครับ Honda City เกียร์ CVT นะปีสิบสี่นะครับ วันเดียวเสร็จนะครับ วันเดียวเสร็จเลย เดี๋ยวรอรับได้เลยนะด่วนพิเศษ อ่ะเดี๋ยวจัดการให้นะครับ มีโค้ดมากมายหลายอย่างนะครับ Pressure Control Solenoid C Stuck Off นะครับ ค้างปิดนะครับค้างปิดนะครับ ค้างปิด Control Pressure ไม่ได้นะครับเกียร์กระตุกกระชาก ครับ แล้วก็สายพาน CVT ฉีกขาดนะอันนั้นปลายเหตุฮะ เกียร์กระตุกกระชากก็ทำให้สายพาน CVT ฉีกขาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวจัดการให้วีระคาร์เซอร์วิสครับ